สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาหาหุ้นที่มี volume เข้านะครับ พร้อม breakout และกลับตัว คอนเซปที่ว่านี้นะครับ มันจะหาหุ้นยังไง และวิธีการหา breakout และกลับตัวเนี่ยจะหายังไงนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาใช้งานกับโปรแกรม efin-stoch นะครับ ซึ่งทุกๆคนคงจะรู้จักกันดีอยู่ละนะฮะ โอเคนะครับ ฟังก์ชันนี้ใช้งานยังไงนะครับ ก็คือมองหาแถบข้างบนนะครับ ใช้งานฟังก์ชันตรงคำว่า ranking นะครับ กดเข้าไปนะครับ กดคำว่า set นะครับ แล้วก็กดคำว่า compare average volume นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ไปเลยนะครับ อ่ะ หน้าตาของตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ มีรายชื่อหุ้นนะครับ มีอ่า average volume นะครับ แล้วก็ volume trade นะครับ ซึ่งการหาของเขาเนี่ยก็จะหามาจากค่าเฉลี่ยของ volume นะครับจำนวน ห้า วันที่ผ่านมานะครับ แล้วมาเทียบกับจำนวน volume หุ้นในวันปัจจุบันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นหุ้นตัวนี้นะครับ volume เทรดสิบเอ็ด ล้านหุ้นใช่ไหมครับอ่า volume นะครับ แต่ว่าวันที่เทรดจริงนะครับ มีเท่าไหร่ครับ สองร้อย ล้านหุ้นใช่ไหมครับ คือจะมี volume เพิ่มเข้ามาเยอะมากนะครับ กว่าค่าเฉลี่ย ห้า วันที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเขาก็จะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์อ่า ซี เอ็ม ซี เอ็ม พี อาร์ นะครับ ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ที่บอกว่า volume นั้นมันเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็บอกว่าขึ้นมาเป็นพันเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งนะครับมันจะแบ่งออกเป็น สอง สายนะครับสำหรับคนเล่น Daytrade นะครับ ก็คือจะจะมองหาหุ้นต่างๆ เหล่านี้ แล้วก็หาจังหวะเข้าเทรดทำกำไรนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือจะหาหุ้นนะครับ เพื่อทำการบ้านในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ หรืออตอนตลาดจบนะครับ ก็จะได้ดูว่าหุ้นตรงนี้มีการ breakout จริงหรือยังนะครับ volume เข้าพร้อมวิ่งหรือยังนะครับ โอเค มาดูการใช้งานกันเลยนะครับ ก่อนจะถึงการใช้งานนั้นขอมาพูดถึงตัวอันนี้ก่อนนะครับ ตัวฟิลเตอร์นะครับ ซึ่งเราสามารถกรองฟิลเตอร์ได้นะครับ ว่าจะให้มันโชว์หุ้นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลบตรงนี้ดูนะครับ ไม่ให้เหลืออะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็กด go ดูนะฮะ มันก็จะเป็นหุ้นแบบ เรียงลำดับตามเปอร์เซ็นต์ ซี เอ็ม พี อาร์ เนี่ยนะครับ ก็คือจะมีเปอร์เซ็นต์แบบโอ้โหแบบ เป็น สี่หมื่นสี่อะไรเลยนะครับ แต่นะครับ volume การเทรดเนี่ยกลับน้อยมากเห็นไหมครับ ดังนั้นซึ่งเราจะมาใช้ในการเทรดจริงเนี่ย มันค่อนข้างลำบากนะครับ ดังนั้นเราก็เลยต้องกำหนด ปริมาณนะครับ ปริมาณ volume นะครับนะหน่วยเป็น M นะครับ ก็ใช้ ห้า เอ็ม ก็ได้นะครับนะ อย่างนี้นะครับ ก็จะได้รายชื่อหุ้นมาที่มี volume นะครับ มากกว่า ห้า เอ็ม นะครับ หรือเท่ากับก็ได้นะครับ นะส่วนใหญ่ผมจะใช้ สิบ ก็ได้ ห้า ก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ เอา สิบ นี่แหละนะครับ พื้นฐานเนาะก็กด go ไปนะครับ ก็จะได้หุ้นที่มี volume ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วอยู่ๆ volume peak ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันเลยนะฮะ ขอจัดหน้านี้แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า โอเคได้ละนะครับ หุ้น volume peak นะครับ เป็นยังไงก็ <coughs> ยกตัวอย่างหุ้นตัวนี้นะครับลากมาใส่อย่างนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยนะครับห้าวันที่ผ่านมาเลยนะครับ หรือค่าเฉลี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ย volume น้อยมากนะครับ แล้วอยู่ๆเนี่ยนะครับ volume ก็เข้ามาแบบจำนวนมหาศาลอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นหุ้นที่ติดอันดับของ อ่า นี่นะครับ ซี วี ซี เอ วี เนี่ยนะครับนะ หรือเปอร์เซ็นต์ ซี เอ็ม พี อาร์ เนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้นมากเลยเห็นไหมครับ ดังนั้นนะครับเมื่อเราเห็นหุ้นอย่างนี้นะครับในวันนะครับในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยคนเล่น Daytrade ก็จะจะเข้าเทรดเก็งกำไรกันนะครับ ก็จะมาหาจังหวะเทรดกันใน time frame ห้า นาที สิบห้า นาทีว่ากันไปนะครับ อันนี้คือสำหรับสาย Daytrade นะครับสำหรับคนที่มาเห็นหุ้นนี้ตอนตลาดจบนะครับ ก็มาทำการบ้านต่อนะครับ ว่าหุ้นนี้เราจะน่าเข้าหรือยังมีรูปทรงที่ เข้ากับระบบการเทรดของเราหรือเปล่านะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าหุ้นที่มี volume เข้าจริงนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกตัวที่ราคาจะวิ่งไปต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะพา มาดู ช่วงของวันก่อนหน้าแล้วกันนะครับ เอาของ วันที่อะไรดี เอาวันที่ของวันที่หนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นอันดับ หุ้นนะครับที่มี volume เข้าเนี่ยในของวันที่หนึ่งนะครับ ซึ่งทุกตัวเนี่ยนะครับก็จะมี volume เข้าอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เห็นไหมฮะก็เป็น volume สูงๆอย่างนี้นะครับ อ่าสำหรับคนเล่น Daytrade เนี่ยเขาก็เขาก็คงจะได้กำไรกันไปนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่มาเห็นหุ้นนี้ตอนจบวันเนี่ยนะครับ แล้วจะเข้าซื้อในวันถัดไปเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้กำไรนะครับ ดูอย่างหุ้นตัวนี้นะครับ เอ็น ซี แอล นะฮะ ก็มี volume peak เข้ามาอย่างนี้นะครับ breakout ด้วยนะครับ แต่ว่าราคาในวันถัดไปกลับ กลับไม่ได้ไปต่อนะครับก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นนะครับ ซึ่งทีนี้ก็จะเป็นการบ้านของเราแล้วว่า เมื่อเมื่อเราหาหุ้นที่มี volume เข้าอย่างนี้เจอแล้วนะครับ เราจะวางแผนการเทรดยังไงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพามาดูรูปทรงการการเทรดที่ดีแล้วกันนะครับ อย่างตัว ตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ volume เข้าเนี่ย อันนี้ผมหาของวันที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมมาดู ของวันที่หนึ่งนะครับอ่าของวันที่หนึ่งคือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวซูมมาเลย นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ แท่งนี้นะฮะ volume เข้าเตือนโชว์แล้วว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมันมี volume วิ่งเข้ามานะครับ ก็หุ้นตัวนี้เราอาจจะยังไม่เข้านะ เพราะมันยังไม่ breakout ใช่ไหมครับ แต่พออีกวันหนึ่งมานะครับ เป็นวันที่สองนะครับ หุ้นนี้ หุ้นตัวนี้นะครับ ก็ ติดอันดับเหมือนกันเห็นไหมครับ ก็ติดอันดับห้านะครับ แล้วก็ volume ก็วิ่งอย่างเงี้ยนะครับ วิ่ง volume อ่า volume วิ่งพร้อมกับการเปิด gap breakout อย่างเงี้ย ก็เข้าตามได้เลยนะครับ ก็จะได้กำไรในของวันนี้ไปนะฮะ <coughs> แล้วคนที่มาเล่นจบวันของ วันนี้นะครับ คือวันนี้ราคาก็ไม่ได้ไปต่อสักเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าระวังที่เราจะต้องมาทำการวิเคราะห์ให้ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งผมวันนี้ผมจะมาแนะนำอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือการ break out นะครับ เหมือนกับหุ้นตัวนี้นะครับนะ break out นะครับ กับตัวที่มีการกลับตัวนะครับ เช่นหุ้นตัวนี้นะครับ อ่า ก็คือราคาหุ้นนะวิ่ง ขออภัยครับ คือราคาหุ้นเนี่ยวิ่งร่วงลงมา ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ volume เนี่ยมันแห้งหายไปเห็นไหมครับ ราคาลดลงแต่ volume หายนะฮะ แล้วอยู่ๆนะครับ ราคาไม่ลงต่อนะครับ แล้ว มี volume เข้ามาพร้อมกับเป็นเป็นแท่งสีเขียวใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเป็นการบอกยืนยันเราว่าหุ้นเนี่ยนะครับมันพักตัวจบละพร้อมจะไปต่อนะครับ ก็ให้เราหาหุ้นที่มีลักษณะอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันไม่ได้มีทุกตัวหรอกนะครับ ก็ดังนั้นเราก็ต้องมาหาอย่างนี้ไปทีละตัวนะครับ เวลาทำการบ้านนะฮะ ก็หาไปทีละตัวว่าหุ้นตัวไหนมันเข้ากับระบบเทรดที่เราว่ากันไว้ อย่างหุ้นตัวนี้นะครับ มันไม่เข้ากับระบบเทรดของผมนะฮะ ซึ่งราคามันจะไปต่อก็ปล่อยมันเราไม่สนใจนะครับ หุ้นนี้ หุ้นนี้ก็ ไม่ได้เข้ากับระบบเทรดผมนะของผมเนี่ยนะครับ จะหาหุ้นที่มีลักษณะที่มันลงมาพักตัวนะครับ หาหุ้นตัวนี้ตัวนี้ได้อยู่นะฮะ นี่นะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ ก็คือหุ้นลงมานะครับ ช่วงที่หุ้นลงมาแล้วก็พักตัวเนี่ย volume แห้งนะครับ แล้วอยู่ๆเนี่ยนะครับ อันนี้ของวันที่ ของวันที่สองนี่นะครับ volume เข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็สามารถ ยืนยันได้เลยว่าราคาเนี่ยมันมันจบการพักตัวละนะครับ ก็เข้าเทรดได้เลยนะครับ เข้าเก็งกำไรนะครับ เป้าหมายของผมก็อาจจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ข้างบนนี้เลยนะครับ อ่าก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เราก็ต้องหาหุ้นลักษณะนี้นะครับ หรือเราจะเล่นในวันไปเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ รอราคาเบรกตรงนี้ก็เข้าก็ได้นะครับ หรือราคาเบรกฐานตรงนี้มานะครับ เบรกฐานที่มันพักตัวเนี่ย ก็เข้าเทรดตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค เดี๋ยวมาหาหุ้นที่มัน breakout แล้วกันนะครับ หุ้น breakout ก็ ตัวไหนต่อดีครับ เดี๋ยวลองหาดูเนาะไทยคมเป็นไงบ้างฮะ ไม่น่าสนใจนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ก็หาไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคหุ้นนี้ก็ได้นะครับ จบการพักตัวอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะเอาประมาณนี้ละกันนะครับ เพราะว่า หุ้น breakout ก็ได้โชว์ไปใน ตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ โอ้โห ตัวนี้ไม่ได้ละอ่ะเอาตรงนี้นะครับ คือนะครับ ราคาหุ้นวิ่งขึ้นมาแล้วมันลงมาพักตัวนะครับ แล้ว volume แห้งหายไปนะครับ หุ้นตรงนี้มันจะมี ติดอ่าอันดับตรงแท่งวันนี้หนึ่งวันนะครับ ของวันที่หนึ่งนะฮะก็คือนะครับดูรูปทรงนะครับ ราคาวิ่งขึ้นมานะครับ แล้วราคาย่อกลับมาพักตัวไม่ลงลึกนะครับ แล้ว volume หายนะครับ แล้ว อ่าก็จะมี volume เข้าพร้อมกับราคาที่พุ่งสูงขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็คือ breakout จริงนะครับ แล้วก็พร้อมจะเล่นนะครับ เราก็เล่นเทรดไปนะครับ แล้ววันนี้ก็คืออ่าไม่ทันละนะครับ ถ้าเราจะเข้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเทรดนะครับ ก็มีอยู่อ่าสองเทคนิคแหละนะครับนะก็คือหาหุ้นพักตัวกับ breakout นะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับหุ้นทุกตัวไม่ได้วิ่งขึ้นนะครับ เมื่อ volume เข้านะครับ อ่าอย่างหุ้นนี้ก็ได้อ่าหุ้นนี้ก็ breakout นะครับโอเคใช้ได้เลยนะครับ ราคาวิ่งขึ้นมานะครับนะด้วย volume ในช่วงก่อนหน้านะครับ แล้วอยู่ๆ volume แห้งหายไปนะครับ พร้อมกับราคาที่ไม่ได้เคลื่อนที่ขึ้นต่อนะครับ ค่อนข้างไปในทางเคลื่อนที่ลงด้วยซ้ำนะครับเนี่ยนะครับยิ่งราคาเคลื่อนที่ลง volume ก็แห้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นะครับอยู่ๆก็มีแท่งนะครับวิ่งเข้ามาพร้อมกับ volume อย่างนี้นะครับ breakout ตรงนี้ไปนะครับ ก็ตามได้เลยนะครับ ตรงนี้ ถ้าคนเล่นในวันก็คือจะได้กำไรไปนะครับ อันนี้แหละนะครับก็คือการหาหุ้นจาก volume เข้านะครับ อ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับนะ โอเค ก็ขอให้ทุกคนอลองไปปรับใช้ให้เข้ากับระบบของตัวเองดูนะครับนะ แล้วก็ถ้าสงสัยตรงไหนก็พิมพ์คำถามถามเข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ